ก่อนหน้านี้ตำรวจเองก็บอกว่าจะเอาผิดคนที่หมิ่นตำรวจเหมือนกันครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นทนายตั้มแต่ตอนนี้ตัวทนายตั้มไม่ได้อยู่เมืองไทย เห็นว่าไปฝรั่งเศส วันนี้เรามีคลิปเปิดใจทนายตั้มด้วยนะฮะ ในขณะที่นักอาชญาวิทยาครับบอกว่าคดีของคุณแตงโมเมื่อวานที่มีการแถลงเนี่ยเราต้องถอดบทเรียนร่วมกันแล้วนะ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลครับประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาของม.รังสิตบอกว่า การแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมเมื่อวานนี้ครับที่ภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ไม่มีการชี้แจงประเด็นว่าคุณแตงโมนั้นตกเรืออย่างไร เพราะเมื่อวานนี้ตำรวจบอกแค่ว่าตกจากส่วนไหนของเรือก็คือส่วนท้าย
ครับ
แล้วก็บอกว่าบาดแผลน่าจะเกิดจากใบพัดเรือถูกไหมฮะ แต่ไม่ได้บอกว่าตกเรืออย่างไร เพราะสาเหตุใดและมีการไปปัสสาวะจริงหรือไม่ตามที่มีข่าวกล่าวอ้างก่อนหน้านี้ หลักฐานที่คาดว่าเป็นช่วงของคุณแตงโมตกเรือเนี่ยภาพที่เราเห็นตามในคลิปวงจรปิดมันก็ไม่ชัดเจน มันไม่ได้สว่างชัดที่จะเห็นเป็นตัวตนเป็นคนชัดๆเนี่ยนะฮะ มีเพียงแค่ GPS ที่ระบุตำแหน่งและก็ทิศทางของเรือเทียบกับช่วงเวลาเท่านั้น หลักฐานเมื่อวานนี้ ในมุมของนักอาชญาวิทยาบอกว่าก็คงเป็นเพียงแค่บางส่วนนั่นแหละ ส่วนสาเหตุที่พยานหลักฐานดูไม่ชัดเจนเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เกิดจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้เก็บหลักฐานอย่างถูกต้องตามหลักสากล ตั้งแต่แรก
อืม
ทำให้ต้องอ้างอิงหลักฐานอื่นแทน ซึ่งเป็นเหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่ต้น
อื้อฮือ
อันนี้อาจารย์เปรียบเทียบนะฮะ
อืม
แล้วมันจะส่งผลต่ออะไรล่ะ ต่อการตั้งข้อกล่าวหาไงครับ ส่วนตัวของอาจารย์มองว่าอยากให้สตช.ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถอดบทเรียนจากคดีของคุณแตงโม พัฒนาประสิทธิภาพงานด้านการสืบสวนสอบสวนครับ
เชื่อถือได้มากที่สุดคือ พยานหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ พยานหลักฐานทางเทคโนโลยี
แต่ภาพถ่ายมันไม่ชัดนะคะอาจารย์
ก็มันก็คือจึงไม่สามารถที่จะ ต้องมาดูพยานหลักฐานอย่างอื่นนะครับนิติวิทยาศาสตร์บางส่วนเนี่ยไม่ชัด เช่นลายนิ้วมือแฝงที่ขาคุณแซนไม่มีไม่ได้ตรวจ DNA ของคุณแตงโมตรงขาคุณแซนก็ไม่มีอย่างเงี้ยรอยเท้าไม่แน่ใจว่ามีการเก็บหรือเปล่าหรืออาจจะถูกเลอะเลือน หายไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอไม่มีเสร็จปุ๊บต้องใส่พยานหลักฐานเทคโนโลยีที่เห็นขนาดนั้น ก็เบลอ
อืม
ก็ไม่ชัด
ค่ะ
ก็ต้องอาศัยพยานหลักฐานอย่างอื่นแล้วซึ่งตรงนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับ ที่จะพิสูจน์ยืนยันว่าคุณแตงโมตก เพราะอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ชัดนะครับ
ตายณวันนี้เราก็ยังต้องลุ้นอยู่ถูกไหมคะ ในข้อหานี้ว่าจะเอาผิดเขาได้หรือไม่ถูกไหม
ใช่ครับก็ต้องดูเพราะว่า คนตัดสินคือศาล
อืม
ใช่ไหมครับศาลต้องเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคนคือคุณหญิงหมอครับ
ครับ
ตอนนี้ตัวคุณหญิงหมอก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ท่านนี้ฮะอดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นสวด้วย ตอนนี้อยู่ระหว่างปฏิบัติธรรมนะครับ
ครับ
ก็เลยยังไม่สามารถจะสัมภาษณ์อะไรได้มากนัก แต่เคลื่อนไหวใน Facebook ครับในโซเชียลมีเดียโพสต์ภาพและข้อความผ่านทาง Instagram ด้วยนะฮะเอาหลักๆก็คือว่าในส่วนของคุณหญิงหมอเนี่ยคือ ยังไม่มั่นใจว่าคุณแตงโมจะตกจากท้ายเรือจริงหรือเปล่าคุณหญิงหมอบอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเหมือนการต่อจิ๊กซอว์บางชิ้นอาจไม่ใช่ส่วนของภาพ บางชิ้นเป็นส่วนสำคัญยังหาชิ้นเชื่อมโยงไม่ได้จึงทิ้งหรือไม่อยากเอามาใส่เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญดังนั้นภาพที่ส่งต่อไปยังอัยการจึงอาจมีความไม่สมบูรณ์และอาจทำให้เกิดแพะเกิดเหยื่อเกิดความไม่เป็นธรรมอีกมากมาย ส่วนแผลอาจเกิดจากใบพัดเรือ แต่มันก็อาจเกิดจากวัตถุอื่นได้เหมือนกัน แผลก้างปลาบอกทิศทางได้ชัดเจนเพียงแต่จะเลือกฟังใครคดีนี้อันนี้สำคัญครับจุดตกเรือสำคัญเพราะวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือนี่ความเห็นของคุณหญิงหมอนะฮะก่อนลงท้ายว่าหมั่นทำความดีอย่าให้ความชั่วครอบงำแล้วก็จะเป็นภาพเนี่ยถือแก้วกาแฟแล้วก็มีการตื่นมาหุงหาอาหารถวายพระระหว่างปฏิบัติธรรมอยู่ที่พื้นที่แถบภาคอีสาน ต่อไปครับในส่วนของทนายตั้ม กรณีของผู้กำกับการสภ.เมืองนนท์ไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาหลังจากมีทนายคนหนึ่งพูดข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงทำให้ตำรวจ6นายได้รับความเสียหายแล้วต่อมาเนี่ยทนายตั้มจริงๆเขาไปคอมเมนต์แล้วก็มีการแบบออกตัวว่าหนูโดนแล้วหนูโดนเองแล้วก็มีสัญลักษณ์อีโมจิแบบเหมือนกับปวดหัวกุมขมับอะไรแบบนี้นะฮะ ทนายตั้มพูดง่ายๆก็คือออกมาเหมือนยอมรับว่าเป็นตัวเขาเองนั่นแหละ ตอนนี้ทนายตั้มยืนยันครับไม่กังวลนะอยู่ระหว่างเดินทางไปฝรั่งเศสและทันทีที่เดินทางกลับไทยเดี๋ยวจะไปรับทราบข้อหากรณีนี้อยากให้ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจทั้ง6นายเนี่ยที่ถูกพาดพิงเนี่ยนะฮะทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆให้ดูทิ้งท้ายบอกแบบนี้ฮะ
ความกังวลอะไรเลย นะครับเพราะว่าผม
Veuillez à présent attacher et ajuster votre ceinture.
เนี่ย ผ่านคดีมาเยอะทำคดีหวย 30 ล้าน
Je vais vous présenter les démonstrations de sécurité.
ก็ถูกฟ้องเป็น10 คดีคดีลุงพลผมก็โดนคดีผู้กำกับโจ้ก็โดนนะครับมันไม่ใช่
Merci de m'accorder quelques minutes d'attention.
คดีแรกนะครับ
Au nom de tout l'équipage, nous vous souhaitons un agréable voyage.
แล้วก็ เป็นไปตามข้อเท็จจริงครับเดี๋ยวพอผมกลับถึงไทยเนี่ยก็คงจะไป
Ladies and gentlemen, good morning.
รับทราบข้อหา
My name is Cyrielle.
นะครับแล้วก็
I am your purser.
คงจะ อ้างตำรวจที่อยู่ในห้อง
The captain, Mr.
ทุกคนเป็นพยานนะครับแล้วก็
Sergio, is entitled pleased to welcome you on board this Amelia flight
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบถามทุกคนให้ทุกคนยืนยันว่าวันนั้นไม่มีการพูดกับผมอย่างนั้น
to Strasbourg.
จริง
I will be in charge of your safety
นะครับแล้วเดี๋ยวให้ยืนยันมา ก่อนแล้วเดี๋ยวค่
for during this 55 minutes flight.
อย ดูอะไรดีๆต่อ